แล้วครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้เราอยู่กับปืน AS นะครับผมเนาะ เป็นอีกปืนหนึ่งกระบอกนะครับที่คนไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะครับปืนกระบอกเนี้ยเป็นปืนที่มีการลั่นกระสุนที่ได้เร็วมากๆเลยนะครับผมเนาะ ส่วนแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเนี่ยแทบจะไม่ดีดเลยนะครับผมแต่ว่าปืนนี้พอเวลาไปเล่นจริงแล้วเนี่ยมันจะมีการส่ายของตัวปืนอยู่นะครับถ้าเรายิงเร็วเกินไป <laughs> ปืนมันจะส่ายครับผมเล่นมาแล้วปืนเนี้ยแล้วก็น้อยคนที่จะเล่นปืนนี้กันนะ ที่จริงสนุกนะปืนเนี้ย30 นัดนี่กระสุนอาจจะมองว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าตัวดั้งเดิมอยู่ที่20 นัดนะครับตัวย้อมแมวก็เลยอยู่ที่30 นัดนะครับผมเนาะกระบอกนี้ก็เล่นสนุกนะมันยิงเร็วดีครับผมเนาะปืนกระบอกนี้ก็มี damage อยู่ที่30 หน่วย ลั่นกระสุน93นะครับโอ้โหเร็วชิบหาย แม่นยำ65นะครับ M Speed 84นะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนจะอยู่ที่ 45/45 กระสุน30 นัดระยะยิง80นะครับผมเนาะกระบอกเนี่ยคือเอาตรงแทบไม่มีใครเล่นเลยนะครับคือน้อยคนจะเล่นอ่ะ ก็สนุกนะครับกระบอกเนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วถ้าใครอยากจะลองเล่นก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับผมเนาะหาได้เหมือนกัน ฟรีก็มีฟรีผมก็มี10 กว่าวันนะครับเปิดได้จากกล่องนะ กล่องที่เขาแจกฟรีนะครับผมเนาะโอเควันนี้เราจะเล่นเป็นซีรีส์ตัวนี้นะครับผมเนาะ ฉายาก็ผมคงใส่เป็นคม4นะครับก็คงใส่เป็นคม4เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อัตราความแม่นยำนัดแรกนะครับที่ผมจะใส่นะครับแล้วก็ฉายาโยกนะครับผมเนาะ อันนี้ผมได้จากการเปิดกล่องสุ่มนะครับผมเนาะก็คือได้มา2วัน ก็เปิดสักหน่อยนึงไม่เปิดมันก็เต็มคลังนะคลังมันจะเต็ม <laughs> นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมกันดีกว่านะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับว่าจะ ยิงมันแค่ไหนนะครับไป เราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกว่าจะหาห้องได้ก็ นานมากเลยนะโอ้โหแทบจะไม่มีใครเล่นเดธแมทเลย หน้าตาปืนก็ประมาณนี้แหละครับผมเวลายิงก็จะยิงเร็ว เร็วนะยิงเร็วนะ
Headshot.
ไปยิงเขาได้ไงไปยิงหัวแตกด้วย กระสุนลั่นเร็วครับเวลายิงอ่ะจะต้องระวังกันหน่อย ที่ต้องระวังนี่คือระวังกระสุนแม่งหมดไม่ใช่หรอก เข้าเอเหรอครับ
Double kill.
เอ้ย เป็นแก๊สพิษป่ะไม่ได้พกเพิ่มเลือดมา ปืนมันยิงเร็วครับยิงเร็วมากเลย ก็ไม่คิดอะว่าจะยิงเขาได้อะ เห็นเหรอหรือว่ายังไงตัวเอง อุ้ยอยู่ข้างหลัง มันจะเล่นฟังเสียงกันนะโหมดวางระเบิดอะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่น ฟังเสียง ก็ไม่ค่อยเล่นวางระเบิดด้วยส่วนมากเป็นเดชแมทมากกว่า
Protection.
แม่งนั่ง ดีนะก็ปืนผมกระสุนมันลั่นเร็วอะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปืนของผมเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบก็คือกระสุนลั่นเร็วครับ สามารถพลิกจังหวะที่แบบเราเสียเปรียบให้เป็นได้เปรียบหรือว่าสามารถโต้กลับชนะได้นะครับ อย่างช็อตเมื่อกี้ที่ผมเกือบตาย2รอบนะแต่ก็รอดมาได้อยู่ เนี่ย <laughs> ยิงไม่ทัน ยิงไม่โดนด้วยซ้ำไป เหลือ4ชิบหาย 477 ก็เอาเรื่องนะ ถ้าปืนผมลั่นช้าหน่อยนี่ผมตายได้เลยนะเนี่ย แล้วเหลือ4ผมจะไปทำอะไรได้ไหมตอนนี้เนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเลยเหลือ4นัดเดียว ไม่ได้ยิงใครแล้วเว้ยเฮ้ย ก็ถ้าเล็งยิงก็นิ่งอยู่นะ แต่ก็จะปืนก็จะมีความสายอยู่นะครับ ใช่ไม่มีอยู่นะ มาแล้วมั้ง ชุดเราก็เด่นซะด้วยสีฟ้าเลย เป็นสง่าราศีใช่ ตายไปสิปืนผม <laughs> วางไหนวะ A หรือ B
Protection.
ชิบหายเลย เรียบร้อยมึง
Double kill.
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เปิดก่อนเลย
Helmet protection.
ระเบิดไป อยู่เอเว้ย
Bomb has been planted. Headshot. Chain headshot.
ต่อที่ด่านวางแล้วเอ้ยด่านวางว่ะด่านเดสแมทนะครับผมเนาะ วางระเบิดเล่นไม่ออกเลย <laughs> ผมไม่ใช่สายวางระเบิด อยากเล่นปืนตัวนี้ด้วยผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นปืนนี้เท่าไหร่นะก็เลย ไม่รู้จะยิงกันยังไง <laughs> เจอปืนคู่ก็จอดเหมือนกันกระบอกนี้
Headshot. Triple kill.
โอ้โห
Chain killer.
ดีเพื่อนช่วยยิงเลือดเหลือ3
Chain
โอเคเรียบร้อยได้ตัวหนึ่งก่อนตาย
protection. Double kill.
สุดหมดชิบหาย โอ้โหแพ้คิดว่ะเฮ้ย
Headshot. Double kill.
เก็บไป 2เรียบร้อยหลับ หนึ่งตัวหนึ่งตัวกระสุนแม่งหมดก่อนเพื่อนโอ้ตัวรัด ว่ากระสุนน้อยไป จะยิงใครไหมเนี่ย โอ้โห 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 4 ตัวไม่ไหวปืนเนี่ยผมว่าถ้ากระสุนเยอะสัก40 นัดนี่โอเคเลยนะ ปืนมันลั่นเร็วก็จริงอ่ะ
Helmet protection.
แต่กระสุนมันมักจะหมดก่อนที่เราจะฆ่าศัตรูตาย พอเราใช้กระสุนเปลืองนะ เฮ้ยรำคาญปืนคิสปุยว่ะ
Headshot. Triple kill.
โอ้ยกระสุนหมด
Helmet protection. Blue team win.
โอ้แพ้